สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกสาม จุด ลดลงไป หกจุดแปดหนึ่ง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่มการเงิน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ปิโตรเคมี ธนาคาร วัสดุก่อสร้าง การแพทย์ แล้วก็กลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของไทยคม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมาแรงในวันนี้ก็ได้แรงหนุนมาจากการประมูลวงโคจรดาวเทียม ซึ่งได้ปิดรับสมัครไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว แล้วก็มีผู้เข้ามารับเอกสารเพื่อที่จะคัดเลือกเป็นผู้ที่เข้าประมูลนั้น ห้า ราย แล้วก็ไทยคมนั้นก็มีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งรายอื่นๆ จึงทำให้ราคาหุ้นในวันนี้ก็ได้รับอานิสงส์ดังกล่าวส่วนทางด้านของ JWD วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส สี่ ปี หกห้า นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากช่วงของไฮซีซั่นที่เป็นธุรกิจขนส่ง นอกจากนี้ก็ยังได้อานิสงส์จากเรื่องของใกล้วันประชุมผู้ถือหุ้นที่จะมีการอนุมัติแผนการควบรวมกับทางด้านของ เอส ซี จี แอล ก็คือในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ทางด้านของ WICE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าได้อานิสงส์จากการที่จีนนั้นมีการส่งสัญญาณเตรียมที่จะเปิดประเทศ หลังจากสถานการณ์โควิดในประเทศนั้นมีการคลี่คลายกันลงไปได้ ทางด้านของ อาร์ บี เอฟ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นี้น่าจะสดใส แล้วก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ เอส วี ไอ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปีหน้านี้จะขึ้นแตะระดับ สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากอุปสงค์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่พุ่งขึ้นมาแรง ทางด้านของ เอ พี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หนึ่ง จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นี้จะเติบโตได้ year on year ซึ่งก็ทำให้ทั้งปีก็คาดว่ากำไรนั้นน่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ ส่วนทางด้านของหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อ leasing วันนี้ก็คงยังปรับตัวกันขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ็น แคป ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง ยี่สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Micro บวกขึ้นมา เจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส สิบเอ็ด บวกขึ้นมา สี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เฮง Leasing บวกขึ้นมา เจ็ด สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ศักดิ์สยาม Leasing บวกขึ้นมา สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้ Sentiment หนุนมาจากทางด้านของ bond yield อายุ สิบ ปีของสหรัฐที่ ทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า สอง เดือนครึ่ง ส่วนทางด้านของ U วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้จะเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่ แล้วก็ใช้ ticker ใหม่ที่มีชื่อว่า Rabbit ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนธุรกิจ จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไปสู่ธุรกิจบริการทางการเงิน ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของเดมโก้ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่เก็งกำไร ผลประกอบการไตรมาส สี่ ปี หกห้า คาดว่าน่าจะออกมาสดใส แล้วก็คาดว่าในปีหน้าก็คือปี หกหก นี้รายได้จะเติบโตได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังคงได้แรงหนุนมาจากการที่นุสานั้นเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อีกด้วย ทางด้านของ เอส เอ็ม ที ราคาหุ้นติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ก็เก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการในช่วง ที่เหลือของปีว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ เอ เอช ราคาหุ้นติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แซด ติดลบไป สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ก็เก็งกำไรเรื่องของกระแสออเดอร์ อี วี ทางด้านของ ที ซี ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ซี ติดลบไป สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคามีการปรับตัวกันไปขึ้น ค่อนข้างจะมาก ส่วนทางด้านของ เจ ที เอส ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับลงตามราคาคริปโตเคอเรนซีที่ร่วงลงมาในวันนี้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ